ดวงราศีธนู มูอย่างไรให้งานสมหวังก้าวหน้า สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับนี่การดูดวงประจำราศีของคนเกิดราศีธนูในเดือนมกราคมครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะดูในเรื่องของการงานนะถ้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนที่กำลังหางานหรือคนที่มีงานทำแล้วนะครับคนที่ทำงานทำแล้วเนี่ยก็จะดูในเรื่องของคนที่เป็นพนักงานประจำหรือราชการนะครับแล้วรวมไปถึงคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะเจ้าของกิจการทั้งหลายดูซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนมกราคมนี้ครับ เอาละครับเรามาดูกันว่าการงานของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรนะครับ เราดูซิว่าสำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับอดีตเป็นอย่างไร อดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการ คิดหลายๆอย่างนะเราก็เริ่มที่จะหาความสำเร็จในทิศทางที่ดีเหมือนกันนะในเรื่องของการหางานไพ่ขึ้นว่ามีการทบทวนกับเรื่องของความรู้เรื่องของความสามารถเรื่องของการที่เราจะไปต่อแบบไหนอย่างไรหาตัวตนว่าตัวเราชอบแบบไหนอย่างไรในเรื่องของการงานในเรื่องของทำเป็นสิ่งที่ชอบทำเป็นสิ่งที่รักที่เป็นหลักนะทำให้เรารู้สึกดีมากขึ้น ในปัจจุบันไพ่ขึ้นว่าในเรื่องของปัจจุบันเนี่ยมันก็สำเร็จได้มันก็ไปได้เหมือนกันแต่ว่าบางทีมันก็ไม่ได้แบบเต็มร้อยนะไม่ได้เต็มแบบเต็มที่ขนาดนั้นเพราะว่าในสิ่งที่เราชอบบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของการกระทำนะไม่ใช่ทั้งหมดในเรื่องของการต้องศึกษาเพิ่มเติมเพราะเรื่องที่ชอบมันก็มีเรื่องที่ไม่ชอบเนี่ยรวมผสมอยู่ด้วยกันดังนั้นเราเนี่ยบางอย่างเราก็ต้องมีการ ยอมรับในเรื่องของสิ่งที่ต้องเพิ่มเติมสิ่งที่ต้องทำให้มัน ไปควบคู่กันนะไปควบคู่กันในเรื่องของสิ่งที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบเพื่อจะให้เกิดความสำเร็จในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะครับอนาคตเมื่อเราเกิดในเรื่องของความยอมรับนะในเรื่องของการที่เราทำในสิ่งที่ไม่ชอบไปด้วยนะแล้วก็ค้นหาความเป็นตัวเรามากขึ้นในเรื่องของการจัดการหลายๆอย่างเนี่ยมันเริ่มที่จะเกิดความสำเร็จมากขึ้นไปขึ้นเป็นความก้าวหน้าที่มามากขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของการที่จะไปหางหางานหาโอกาสที่เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับอ่ะดูซิว่าในปัจจุบันโอกาสที่จะมีงานเข้ามานะมีไหมดูซิเออมันก็มีเข้ามาแต่ค่อนข้างจะวุ่นวายนิดหนึ่งในเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความต้องการในเรื่องของการที่เราจัดการกับหลายสิ่งหลายอย่างให้มันเกิดความสำเร็จที่ดีนะครับแล้วงานที่เราคาดหวังล่ะมันจะมีโอกาสได้ไหมดูซิ มีโอกาสก็มีโอกาสได้แต่มันก็ต้องมีการทบทวนตัวเองให้ดีไม่งั้นก็สูญเสียโอกาสได้ด้วยเช่นกันมันเป็นงานที่เราจะต้องเป็นการเตรียมตัวในปัจจุบันมากกว่าแล้วก็เกิดความสำเร็จในอนาคตดังนั้นในช่วงนี้เราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะอะไรมากเรายึดหลักความที่เราชอบแต่ก็ต้องดูว่าสิ่งที่เราชอบมีองค์ประกอบอื่นๆอะไรบ้างแล้วก็มีการฝึกฝนฝึกปรือให้เกิดความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูซิว่าในเรื่องของการมูล่ะเราจะมูอย่างไรให้งานเราปังมากขึ้นนะครับมีโอกาสมากขึ้นไพ่ขึ้นเป็นพระราหูนะก็มีความเป็นไปได้ก็อาจจะต้องไป เสริมในเรื่องของไหว้พระราหูนะเพื่อคุ้มในเรื่องของชะตาของตัวเราอย่างน้อยๆก็สร้างกำลังใจสร้างพลังใจตัวเองเนี่ยให้ดีมากขึ้นเวลาเรารู้สึกปลอดภัยกับชีวิตปลอดภัยกับหลายสิ่งหลายอย่างนะเมื่อเราได้ไปสักการะนะในเรื่องของการไหว้พระราหูเพื่อจะปัดเป่าสิ่งไม่ดีร้ายๆออกไปด้วยเช่นกันนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสิ่งที่เราสร้างพลังจิตพลังใจสร้างบุญกุศลนะการฝึกจิตฝึกใจให้มีความมั่นคงทางใจเพิ่มขึ้นมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมก็จะช่วยได้นะครับ ไพ่ขึ้นว่าในสิ่งต่างๆเนี่ยเมื่อเราสร้างบุญสร้างกุศลไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามนะเรื่องการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาล้วนแล้วเป็นการเสริมสร้างพลังในกำลังจิตใจของตัวเราเพื่อจะส่งบุญให้กับเทพเทวาส่งบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเพื่อจะเสริมดวงให้กับตัวเองที่ดีมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องโอกาสที่จะเริ่มมีเข้ามานะเราก็ทำปัจจุบันให้ดีทำเหตุให้ดีเอาไว้ก่อนเพื่อที่จะโอกาสเข้ามาเราจะได้ทำได้อย่างเต็มที่และสุดความสามารถนั่นเองดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่กำลังหางานในช่วงนี้อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็โอกาสเนี่ยมันจะมีมาที่ชัดเจนในอนาคตมากกว่าในปัจจุบันดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราคาดหวังมันก็จะค่อยๆสำเร็จมากกว่านะครับ เรามาดูซิว่าสำหรับคนที่เป็นพนักงานหรือราชการเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างดูซิอดีตเป็นอย่างไร อดีตไพ่ขึ้นในเรื่องของการวางแผนกับหลายอย่างให้เกิดความก้าวหน้าในเรื่องของการงานของตัวเราในสิ่งที่เราตั้งใจในสิ่งที่เราคิดก็อยากให้มันสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นนะมันมีการวาดฝันถึงความก้าวหน้าถึงสิ่งที่เราอยากจะเป็นถึงสิ่งที่เราอยากจะทำมันอาจจะมีหลายความคิดที่มันแปลกแหวกแนวค่อนข้างเยอะแต่ว่ามันก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็อยู่ที่กำลังใจของแต่ละบุคคลที่จะสู้ต่อหรือเปล่านะครับ ในปัจจุบันไพ่ขึ้นว่ายังคิดต่อนะมาไพ่ขึ้นค่อนข้างจะความคิดสร้างสรรค์เยอะมันอาจจะเป็นแบบเกินเกินความคิดคนอื่นไปมากนิดนึงหรืออาจจะไม่ค่อยมีคนเข้าใจในความเป็นตัวเราซะเยอะนะดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการตีกรอบตัวเองให้ดีก็ได้เมื่อเราทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างออกมาบางทีมันก็ยังไม่ถึงขั้นถูกการยอมรับขนาดนั้นเพราะว่าเราอาจจะคิดเกิน step คนอื่นมากไปหน่อยมันก็เลยทำให้อาจจะหาคนที่เข้าใจเรายากค่อนข้างเยอะนะครับ ในอนาคตไพ่ขึ้นว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำเนี่ยเมื่อเราหาจุดกึ่งกลางได้เนี่ยมันก็เกิดความก้าวหน้าเพิ่มขึ้นจากความคิดต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะความก้าวหน้าต่างๆมันจะมาจากการที่เราต้องเข้าใจคนอื่นด้วยเข้าใจหัวหน้างานเข้าใจเพื่อนร่วมงานเข้าใจคนรอบข้างและ แบ่งกึ่งกลางว่าเอ้ยความเข้าใจของแต่ละคนและความเข้าใจของตัวเราเนี่ยมันคืออะไรและทำให้คนอื่นเก็ตในความคิดของตัวเราอย่างไรไม่ใช่ว่าเราเอาแต่ความคิดตัวเองเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเกิดผลเสียได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะดูซิสิ่งที่เราจะควรจะแก้นะมีอะไรบ้างไพ่ขึ้นว่ามันก็ต้องเนี่ยเป็นการที่เราต้องดูในเรื่องของความคิดคนอื่นคนความคิดของคนอื่นนะที่ เขามีต่อเราด้วยแล้วก็เขามองเราอย่างไรด้วยไม่งั้นเนี่ยมันจะทำให้คนอื่นไม่ค่อยเข้าใจตัวเราเท่าไหร่ในช่วงนี้ต้องระวังเหมือนกันนะครับ ไพ่ขึ้นว่าในความคิดของเราบางทีมันก็อาจจะเป็นคนที่น้ำเต็มแก้วซะเยอะนะเหมือนความคิดเรามีความหลากหลายหลายอย่างเจ้าโปรเจกต์เจ้าความคิดเจ้าหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินมันเลยทำให้มันอาจจะบดบังบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นความต้องการ ถึง ลูกค้าถึงผู้คนถึงธุรกิจงานของที่เราไปทำงานให้เขาอยู่นะเรื่องบริษัทต่างๆหรือเราเป็นพนักงานที่ไหนก็ตามบางทีเราก็ต้องใจเข้าใจจุดโฟกัสของเนื้องานของตัวเราให้ดีด้วยเช่นกันไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่มีใครเข้าใจถึงโปรเจกต์ของเรานะครับไพ่ขึ้นว่าในส่วนต่างๆเนี่ยเมื่อเราเข้าใจสู่ จุดมุ่งหมายของงานต่างๆให้มันเกิดความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยเราก็ต้องโฟกัสให้ดีแล้วก็ดูจุดมุ่งหมายแล้วเสริมเพิ่มเติมความสร้างสรรค์ของตัวเราเนี่ยเข้าไปจะบังเกิดผลในทิศทางที่ดีนะในเรื่องของงานต่างๆที่เรารับผิดชอบมันก็จะทำให้มันเกิดไอเดียต่างๆมันเกิดเรื่องราวที่ดีและเกิดความก้าวหน้าในทิศทางที่ดีด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูซิว่าและหากคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานนะหรือว่า อยากจะหาความก้าวหน้าเพิ่มขึ้นนะในอนาคตของตัวเราเนี่ยจังหวะตอนนี้มันดีไหมนะโอกาสดีหรือเปล่า ไพ่คือว่าเป็นการเตรียมตัวนะเออเป็นการเตรียมตัวที่จะได้ไปในอนาคตนะแล้วเนี่ยถ้าคนเริ่มคิดก็คิดต่อเลยทำต่อเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเนี่ยมันบังเกิดผลที่ดีแต่ต้องมีการเตรียมตัวให้พร้อมก็แล้วกันเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดผลเสียกับตัวเราค่อนข้างเยอะเหมือนกันกับการเปลี่ยนแปลงหากไม่ได้คิดหน้าคิดหลังก็เกิดผลเสียขึ้นมาได้ด้วยเช่นกันนะกับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในครั้งนี้นะครับอ่ะเรามาดูซิว่าเราจะมูอย่างไรให้งานเราปังก้าวหน้าเพิ่มขึ้นดูซิ อืมสำหรับในเรื่องของการงานเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพญานาคนะในช่วงนี้ก็อาจจะต้องไปบูชาเรื่องเกี่ยวกับพญานาคเกี่ยวกับเทพเทวาที่ปกปักรักษาให้มีการคุ้มครองจิตคุ้มครองใจคุ้มครองกายสังขารคุ้มครองให้เราเนี่ย สำเร็จในเรื่องของสิ่งที่คิดสำเร็จในเรื่องของสิ่งที่ตั้งใจนะทุกอย่างก็บังเกิดขึ้นจากใจของตัวเรา ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการบูชาให้ดีก็แล้วกันนะในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามีการบูชามีการนับถือองค์ไหนก็ตามก็จะช่วยส่งเสริมตัวเราเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็ที่เหลือขึ้นอยู่กับจิตใจของตัวเราด้วยบางทีมันมีอะไรมากระทบจิตใจตัวเราเยอะจนทำให้มันอาจจะเครียดเกินไปทุกข์เกินไปก็ต้องมีการผ่อนผ่อนพักจิตใจตัวเราเนี่ยให้มากๆเข้าไว้นะครับในเรื่องของพญานาคนะในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาเนี่ยก็จะคอยจะช่วยหนุนนำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดีขึ้นอย่างน้อยเราก็รู้สึกอุ่นใจนะเมื่อมีอะไรบางอย่างมาช่วยเหลือค้ำจุนตัวเราให้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ที่เหลือก็คือการกระทำของตัวเราก็ทำให้สุดความสามารถในอีกหนึ่งทางก็แล้วกันนะครับไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของใจจิตใจของตัวเราบางทีมันเป็นความทุกข์บางทีมันเป็นความไม่ตั้งใจให้มันเกิดขึ้นเรื่องความผิดพลาดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเนี่ยบางทีมันก็อยู่ที่การปล่อยวางและไปต่อเพราะโอกาสหลายๆอย่างมันก็จะค่อยๆดีขึ้นไอ้ความคิดสร้างสรรค์ในความคิดที่เราอยากจะให้มันบังเกิดผลดีๆเนี่ยเราก็โฟกัสในความที่ตั้งใจดีของตัวเราและทำต่อสู้ต่อถึงแม้ว่าใครจะไม่ยอมรับแต่ตัวเราก็อย่างน้อยก็ได้ทำอะไรสักอย่างเพื่อจะเกิดความสำเร็จนั่นเองดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่เป็นพนักงานหรือราชการในช่วงนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสมันมาค่อนข้างดีค่อนข้างเยอะด้วยความคิดสร้างสรรค์ด้วยความเป็นตัวเราแต่มันก็ต้องหาจุดกึ่งกลางให้ดีไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาได้ด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูซิว่าสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเป็นอย่างไรบ้างดูซิ อดีตเป็นอย่างไรในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจนในเรื่องของธุรกิจของตัวเราให้มีจุดมุ่งหมายทิศทางที่ดีในเรื่องของการใช้ความคิดในเรื่องของการที่ลองผิดลองถูกและมันไปสู่สิ่งมันไปสู่สิ่งที่ทำให้เกิดความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ปัจจุบันไพ่ขึ้นว่ามันมักจะเกิดปัญหากับหลายอย่างที่เราอาจจะใช้แรงใจแรงกายเยอะไปหน่อยบางทีมันก็ต้องผ่านจากกระบวนการทางความคิดกระบวนการทางการวางแผนให้รอบคอบแล้วก็หรือว่ามีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลให้มันเกิดความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นนะบางทีเราอาจจะลงแรงเยอะไปหน่อยบางทีมันก็ไม่ได้มาดูแบบ เต็มที่นะแต่ไม่เต็มหน่วยเท่าไหร่มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาที่มันอาจจะมองไม่เห็นตรงนั้นนะครับอนาคตไพ่ขึ้นว่ามันก็ต้องหาวิธีทางวิธีการในเรื่องของการจัดการจัดสรรในเรื่องของ ธุรกิจของตัวเราเนี่ยให้มันไม่เกิดปัญหาที่มันมากขึ้นมากกว่าเป็นการที่เราหาจุดโฟกัสที่ดีว่าเฮ้ยตกลงแล้วปัญหาในเรื่องของธุรกิจของตัวเราเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่เราก็มีการจัดการแก้ไขปัญหาในทิศทางที่ดีได้นะครับ เราดูซิว่าเรามีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างในเรื่องของธุรกิจนะครับไพ่ขึ้นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นการกระทำแล้วแหละเราก็ทำให้สุดความสามารถสิ่งที่เราเริ่มต้นสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำมันก็ไม่ได้ผิดหรอกมันก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยการกระทำด้วยการหาในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นปัญหาอยู่เราก็แก้ไขเท่านั้นเองมันก็ไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นนอกจากเออเราอาจจะคิดเยอะเกินไปเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นความคิดที่มันเยอะเกินไปมันก็ต้องมีความมั่นใจในความต้องการและมั่นใจในความเป็นความคิดแนวคิดของตัวเรานะในเรื่องของการวางแผนทำอะไรต่างๆให้มันเกิดความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ระวังเรื่องความที่เอ้ยมันอาจจะต้องมีเรื่องของเงินเข้ามาเรื่องของการลงทุนเข้ามาบางทีมันอาจจะเป็นความโลภของเราบางเรื่องที่มันคิดว่าเฮ้ยมันต้องเกิดผลดีกับเราแน่นอนเลยนะในเรื่องของการลงทุนตรงนี้บางทีมันอาจจะโลภไปหน่อยเยอะไปหน่อยเนี่ยมันเลยทำให้คล้ายๆแบบเฮ้ยต้องเข้าใจนะว่าในเรื่องของการลงทุนนะเรื่องของการที่เราทำธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่การพนันดังนั้นแล้วเนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีเหตุมีผลของมันอยู่แล้วต้องศึกษาให้ดีดูให้ดีก่อนเพื่อจะลงทุนเพื่อจะทำให้มันบังเกิดออกดอกออกผลในเรื่องของธุรกิจต่างๆให้มันดีมากขึ้นนะอย่าไปสุ่มเสี่ยงในสิ่งที่เราไม่รู้ไม่งั้นจะเกิดผลเสียกับตัวเราได้ด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูซิว่าในเรื่องของ ธุรกิจเนี่ยนะใครหลายคนก็อาจจะขยับขยายธุรกิจเดิมที่เรามีอยู่หรือว่าเราอยากที่จะ สร้างธุรกิจใหม่ๆให้บังเกิดนะความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยในช่วงนี้จังหวะดีหรือเปล่านะครับ สำหรับจังหวะที่ดีไหมเนี่ยในเรื่องของธุรกิจเนี่ยไพ่ขึ้นว่าโอกาสมันมีมาแต่ว่าในช่วงนี้อาจจะต้องเตรียมตัวหรือเป็นการที่เราเริ่มที่จะวางแผนนะเราก็ขยับขยายเอาไว้ก่อนในปัจจุบันเพื่อที่จะให้เกิดความสำเร็จในอนาคตที่จะลงมือทำนะลงมือไปเลยว่าเอ้ยเราอาจจะวางแผนตรงตรงนี้ตรงนั้นอีกกี่เดือนกี่ปีเราจะทำตรงนี้เป็นการวางแผนเพื่อจะ manage ธุรกิจของตัวเราในปัจจุบันที่ดีด้วยแล้วก็มีการวางแผนต่อทำต่อได้นะแต่ปัจจุบันอาจจะยังไม่เริ่มได้โดยทันทีแต่เป็นการวางแผนต่อทำต่อมากกว่าในเรื่องของการขยับขยายแล้วก็นำมาสู่การจัดการปัญหาในปัจจุบันให้มันดีเสียก่อนก็แล้วกันนะครับเรามาดูซิว่าและเราจะมูอย่างไรให้ธุรกิจตัวเราเนี่ยปังมากขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานนะในเรื่องของพญานาคเหมือนกันเพราะว่าในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการจัดสรรกับอะไรสิ่งหลายอย่างให้มันบังเกิดผลความสำเร็จได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาหากคุณเป็นคนที่สายพญานาคนะสายในเรื่องของการบูชาเกี่ยวข้องกับพญานาคก็จะช่วยในเรื่องของพลังงานบารมีให้เกิดความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจของตัวเราให้มีความปังมากขึ้นนะครับหลายสิ่งหลายอย่างมันก็อาจจะมาจากเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาที่ขัดขวางนะบางทีมันก็เป็นพลังงานบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกเหนื่อยรู้สึกทำอะไรมันไม่ไม่สุดสักทีเนี่ยก็อาจจะต้องไปทำบุญและอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาของตัวเราแล้วก็เทพเทวาด้วยเพื่อจะเสริมพลังงานอะไรบางอย่างอย่างน้อยก็เป็นเหมือนพลังงานที่ทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นแล้วก็มีความกระตือรือร้นมากขึ้นเป็นแรงใจของตัวเรามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับ ไพ่ขึ้นว่าเมื่อเราบูชาเกี่ยวกับพญานาคนะมันเหมือนเป็นญาณสัมผัสญาณจิตอะไรบางอย่างที่ทำให้เป็นแรงผลักดันให้มีความคิดสร้างสรรค์ให้มีความมั่นใจเพิ่มขึ้นให้มีความกระตือรือร้นมากขึ้นกว่าเดิมในการกระทำธุรกิจต่างๆก็เกิดความสำเร็จความปังมากยิ่งขึ้นนะเมื่อเราตั้งจิตตั้งใจอย่างเต็มที่นั่นเอง ไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันในเรื่องธุรกิจต่างๆเรื่องของผู้คนเรื่องของการปรับเปลี่ยนให้มันไปทิศทางที่ดีในเรื่องของการจัดการสิ่งต่างๆให้เรียบร้อยนะแล้วก็ความสำเร็จความปังต่างๆก็จะมาเกิดขึ้นกับตัวเราได้ด้วยเช่นกันดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวในช่วงนี้นะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ขจัดปัญหาก่อนแล้วทุกอย่างมันก็จะสำเร็จและปังเพิ่มขึ้นนั่น